นะห้าวินไป
เอาอย่างงี้เดิมพันปะ
ไม่เดิมกูจะต่อยห้าวิน ไม่เหี้ยเลยลามปามเดิมพันจัด
ต่อยเดิมพัน
เจ็ดวินมาเจ็ดวินมา
มาเจ็ดวินก็ได้มาเลย
วินเหี้ยอะไรไม่ต่อยกูต่อยห้าวิน
เอ้าไอ้เหี้ย
อ่ะห้าวินก็ได้ห้าวินก็ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออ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  ไอ้สัตว์ มึงชนะปะ
มันเหลือเยอะปะ
เหี้ย
ตอนไหนดิ กูตายไปเฮียมันเจ็บหนักปะ สวยกระจอกไอ้ขยะไอ้เด็กเฮีย
เหี้ยกระจอกไอ้ควยไอ้ขาพ่อมึงอะ
เฮียเบียวไอ้สัตว์เด็กกระจอกเอ้ยทุเรศเด็กเฮีย
ไอ้ทุเรศ เหี้ยกระจอก
ไอ้หน้าโง่เฮีย
ไอ้เหี้ยเป็ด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  ไอ้กระจอกอะไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดอะ
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้โง่ไอ้
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดอะเป็ดไอ้เป็ดไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ดอะไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเหี้ยได้หีคนก็ต่อยก็กากไอ้ขาพ่อมึงไอ้กระจอก
มือนะน้อง
ไอ้เป็ดไอ้เหี้ย
หลอกเยี่ยทำไมอ่ะมึงเยี่ยทำไมอ่ะกระจอกต่อยกาไอ้ต่อยกาไอ้ต่อยกา
ไอ้เป็ดเหนือไอ้เป็ดสุพรรณไอ้เด็กเหี้ย ไอ้กากไอ้กาก
ไอ้ต่อยกา
อยู่ดีๆไม่ชอบกันอีกรอบมึงใช่ป่ะมึงพูดถึงกูสลายรอบมึงแอบชอบกูใช่ป่ะ
ไอ้กากไอ้กากไอ้เหี้ย ลุมเลยลุมเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ยาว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 
ทำให้
ยาว ต่อยอยู่
รออยู่
ยาว
รออยู่ยาว
ยาว
ยาวเหมือนกัน
มัมเนาะไอ้พุ่ง
รอมาอยู่
ยาว
นี่ไม่ตกนะนี่ไม่ตก
ยาวมากไม่สวนกูเลยเหี้ยยังกาก
มันเดินเองไม่ไหวต้องคอยอาศัยคนแบกวันไหน
รับ
ตาย
ที่เพลงมึงขายได้ถ้ามี
เจ็บเจ็บมาก
เหลือหกสิบเหลือหกสิบ
วันนั้นก็คงแปลกมึงเจอพวก
สองหมัดมั้ง
ตายเหี้ยกระจอก
กูเมื่อไหร่มึงตายไม่ต้องมาทำเป็นงงแดกอ้างอุดมการณ์ชิบหายแต่
เอาปะ
ว้าวว้าว
ผลสุดท้ายสุดวงแตกมึงคับแค้นใจเรื่องใดเหรอกูอยากฟังหรือที่มึงอยากได้มีอย่าง
ก็ว่าปะ มึงได้ปะ
ได้ได้ได้
เดียวนั่นคืออยากดังมึงมันขอทานที่คอย
กูดันนะ
เลื่อนละร้อย
เกาะอาศัยพวกกูตลอดทางและกูไม่ใช่อดีตแชมป์ไอสัตว์กูแชมป์ตลอดกาลไอพวกลูกหมาที่ฟังมึงก็พวกเดียวกัน
วะวามนะ
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ทั้งนั้นแล้วไหนละเพลง
ชนะปะ
กูก็ปั๊มนะ
ฮิตของมึงที่คนฟังเป็น
มึงชนะปะ
นะ
ล้านทุกคนก็รู้ว่ามันไม่มีจริงทำไมต้องเอ่ยชื่อพวกกูตลอดเวลาถ้าเกิดว่าของ
ปั๊มนะ อย่าให้โดนพุ่งเฮ้ยโดนพุ่งเหรอ
กูโดนเหมือนกัน
มึงดีจริงให้ทุกแก่ท่านแต่ทุกนั้นจะกลับคืนที่คนคงเงียบไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะพวกกูไม่เคยรู้จักมึงไม่สนว่าลุ
ถอนได้ ตาย
สวย
มสักกี่คนไอ้เหี้ยแล้วกว่ามึงจะดังเนี่ยมึงต้องยุบอีกสัก
สวย วิเดียววิเดียววิเดียว
ไหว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 
กี่วง